ก็ขายโลด
ได้มื้อละ500 600ก็เอาตัวเนาะ
โอ้ยมื้อละ500 600มันก็ดีตั่ว
ใครกว่าเฮา ใครกว่าเฮาอยู่ซื่อๆว่านะ
อยู่นาเราเนาะ สวัสดีครับผมนะครับอยู่กับผมนะครับสบายสบาย Channel ครับผมมื้อนี้นะครับพบกันนะครับกับบรรยากาศนะครับ ทงไฮ่ทงนานะผมตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ใต้ต้นนะครับต้นทองกวาวนะครับหรือว่าต้นดอกจานนะครับ ผมก็นะครับ บ่ได้มาเลาะนะครับพาพี่พน้องมาเลาะทงเลาะทานะครับโดนนะครับผมช่วงนี้ดอกทองกวาวนะครับเพิ่นก็ได้ดอกเพิ่นก็นะครับเหี่ยวนะครับหล่นลงแล้วก็กลายเป็นหมากนะครับเต็มต้นอยู่ครับผมนะครับคลิปนี้ขอเป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งอีสานอีสานนะครับเนาะ ก็ ฝากติดตามเลยนะครับเด้อช่องสบายสบาย Channel ครับผมเป็นวิถีชีวิตแบบคนอีสานนะครับ อีสานบ้านเฮานี่แหละครับผม
หน่อยซ้ำนี่ล่ะหมากมันน่ะหลายโพดแต่ว่ามันสำคัญมันทันได้เหิมนี่ มันในของเอ๊ะเลยอยู่เป็นตะสอนอยู่
เก็บบักเขือเหิมมาติ
เออคือมะเขือเหิม
บักเขือ ออกส้มโลละ4บ่ตัวนี้
เออโลละ4 บาท
หมากแดงเท่าไหร่ก็2บาท50
มันแดง2 บาท 50
โอ้
นอนลง มาแดง บ่ มาแดงแต่เก้า2 บาท 6แม่นบ่
เดี๋ยวก็ขึ้นอีก
ขึ้นขึ้นลงลงบ่เนาะ
ขึ้นขึ้นลงๆแล้วแต่นะครับก็ได้ช่วงนี้
อ๋อมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
วันนี้วันเสาร์เด้มื้อนี้
มื้อนี้วันเสาร์บ่
วันหยุดเด้มื้อนี้วันนี้วันมาฆะเด้
โอ้
หยุด3วันในช่วงนี้
เมื่อวานนี่จ้ะ
บ่ได้มาเลาะแต่โดนแล้วเด้
บ่
ตั้งแต่เขาแล้วทันได้มาอีกเทื่อเลยเด้
บ่ได้มานา
มันก็มานี่ล่ะ มาเลาะเบิ่ง ว่าสิมาถ่ายเอาดอกจานนั่น ปีนี้
อันละ
มันหล่นเป็นหมากบ่
มันน่ะได้ว่าอยู่ว่าเอ้า ปีนี้อันซื้อๆหน้อยคือบ่มาถ่ายเอาอัน มักจานดอกจานซะดอก
จัก
มันนึงหันแดงจึงครึ่งอยู่นิดหน่อย
ครับ
เออ
จักยากหนังแหน่วะ
ว่า เออ เอาแต่เก่าหน่อยคือมาถ่ายเอาดอกจานปีนี้คือบ่มาหั่นน่ะ ว่าอยู่ว่าก็ลงตลาดมะเขือซุมนี่พันนั่น นี่นะว่านึงหันเขาเอามะเขือดิบ มันในตลาดเขาไปมาเลนะมันเขาบ่ทันได้ออเดอร์เขาได้สั่งมานะออเดอร์เขาบ่ทันได้สั่งมานะ
อ๋อ ตอนนี้เขาส่ง
เขาก็เลยให้เก็บ
ออกมาเลบ่ช่วงนี้
เออเขาเอาไปมาเล
เขาก็ได้เอาหมากเหิม
เขาหลอนขวนพร้อมดิ
แต่ว่าหมากมันงามคักเนาะ
เออน้อยจะสิเขาหลอนขวนจังสิแล้วเขาไปมาเลยเขาใส่กล่องใส่กล่อง
อ๋อ เขาแพ็ก
มื้อนั้นเก็บหมากดิบมันหมากดิบๆมันเขียวแก่หั่น อันนี้เขาอันนี้ก็เลยว่าขายไปโลดเถอะดอก4 บาทก็เขาก็ขาย2
ขายแหล้ว
บาทเถอะดอก
เท่าใดก็ขายโลด
ได้มื้อละ500 600ก็เอาตัวเนาะ
โอ้ยมื้อละ500 600มันก็ดีตั่ว
ใครกว่าเฮา ใครกว่าเฮาอยู่ซื่อๆว่านะ
อยู่นาเราเนาะ เราก็
จังว่าว่า
เพื่อสิเบิดแล้งนี่มันก็ได้หลายพอแรงอะ จักหน่อยก็
โตบ่นะบ่ได้ให้ยายน่ะเป็นแต่สวัสดิ์นี่มีตัวน้อยใหญ่ๆบ่เขือน่ะมันนี่พัน มันก็หัวตะแก่คือว่าล่ะ บักทั่วดินก็เป็นตะเป็นนั่นอยู่บักทั่วดินก็เป็นตะสะอ่อนอยู่
อืม
หาบักทั่วดินหน่วยใหญ่ๆนั่นน่ะ
ปีกายหั้นได้ปลูกคือปีกายบ่ได้ปลูกกันเนาะ
บ่ได้ปลูกดิซุมนี้บ่ได้ปลูกดิ
อ๋อปลูกอยู่เทิงเบิดเนาะ
เออลอกใต้นี่บ่ได้ปลูกดิ ปลูกอยู่เพิ่งเบิด มะเขือน่ะ
งามคุปีเนาะปีใดก็งามเนาะบักเขือ
แต่ว่า ไทยสวนไทยที่ใดเขาจะมาเบิ่งนะแสดงว่าผู้ปลูกมะเขือนี่ ใช้ได้เด้เพราะว่าหน่วยกกกับหน่วยปลายมันเริ่มกันนะเพิ่นว่าน่ะเออ
อ๋อ
ให้เบิ่งของเขาเจ้าลางคนมันบ่เป็นจังซี่มันว่าหั่นนะ มาลองเบิ่งนะหน่อย ลองเบิ่งเอาอันนี้นะ แต่ว่ามันเพ่งไว้นั่นน่ะ
ครับ
บ่บอกมื้อนี้ ทายไปเห็นห้มากแฮงมื้อนี้
โอ ย
เออ มันจะสะอ่อนยังวะ
งามคักปีนี้เนาะ
เออก็มันนานสม ก็เลยเอาลงมาทางใต้นี่แต่ว่าให้เด็กน้อยซุมมันเขาปลูกเอาหั่นนะของเขานะแต่ว่าเขาเฮ็ดแฮงบ่ได้เรื่องหั่นติหน่อย
<chuckles> มือใหม่ติคือ <chuckles>
ของเขาไกลว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมือใหม่มันว่า
<chuckles> ปีหน้าแก้ตัวใหม่คือว่าแนวบ่
เออมันวางซั่นล่ะจังว่าโอ้หาเอ้ยซั่นดอก จมให้มันอยู่กับเฮ็ดงานจังได๋ ตอนนั้นนี่แอนคลอดลูกแล้วไปนอนโรงพยาบาล กลับมาไม่เบิ่งว่า ที่เชิงว่าไปเบิ่งเด็กน้อยซุมหันน่ะโอ้กินน้ำมะเขือน่ะใส่เต็มต้นพี่น่ะน้อย
ครับ
ใส่มาน้ำมะเขือเต็มต้นมันมะเขืออยู่ได้มันเนี่ย
รากมันติ
เออห่ามันอยู่ได้มันเนี่ยบ่ได้มะเขือน่ะเป็นตาสอนนี่ดี
โอ้ งามคักเนาะ
เออ
ดกหลายงามหลายพู้นน่ะ
เออดกบ่เนี่ย
ใส่ปุ๋ยหยังซุมื้อนี้หรือฉีดธรรมดาบ่ฉีดแต่
ใส่ ปุ๋ยอัน เขาอันนั่นล่ะที่เขาเอามาให้น่ะ
อ๋อเขามีปุ๋ยให้พร้อมบ่ปีนี้
บ่กับปุ๋ยอันเขาเอาน้ำเขาน่ะเซ็นน้ำเขาหั่นล่ะ
อ๋อ
ยะลายะเลอเพิ่นหั่นล่ะ มื้อนี้มะเขือเป็นตาสะอ่อนนี่ดีเนาะ อ่อนเพ่งๆเนี่ย เป็นน้ำผู้ดูแลทุกวันน่ะหน่อย
เป็นนำผู้เฮ็ดแหล้วครับ
ผู้เฮ็ด เออหั่นล่ะ
บางคนก็บ่จักว่าสิช่วงไหนสิกลบปุ๋ย
อ้าวไปเบิ่งเด้อของเขาอันยายลีตุลมน่ะปลูกแต่ก่อนนี่ดิ
อ๋อ
เออหั่นปลูกก่อนนั่นพวกป้าอีก เขือยังบ่ทันได้แก่อยู่หั่นสิว่าจังได๋ก็ซั่น อันนี้ปลูกรุ่นเพิ่นนี่ยังได้เก็บขายเลย
โอ้แต่สะออนเนาะแต่ละหมากเนาะ
เออสะอ่อนจังว่า
หมากมันงามพู้นน่ะ
เออมะเขือน่ะ สะอ่อนนี่หลีเนาะสิเพียงว่า
โอ้ย
เป็นแข้งบ่เนี่ยแข้งติดๆกันแท้
แต่พูดถึงอันราคาส่ำนี้มันก็ดีกว่าขายข้าวอยู่ดอกหวา
ก็ขายไปเรื่อยๆนะได้มื้อละ10ลังมื้อละพันก็เอาได้น้อยๆว่าบ่
โอ๊ยบ่ว่าได้มื้อละ
อืม
พันมื้อละใดก็เอาตั่ว
เขาบ่ได้นั่นก็ใช้พวกเขาผ่าขายสุกหั้นนะ ขายสุกก็แฮ่งเงินก็แฮ่งบ่ได้ไว้
เออ
นั่นตัว
ขายสุกผัดบ่แม่นว่าได้รับเงินเนาะ
บ่แล้ว
อันนี้ขายดิบผัดได้เงินพร้อมโลดมันก็ดีล่ะ
ขายดีไปได้เงินมันกำลังสิอันนั้นใช้อยู่ดอกวะ เป็นบามือก็ได้อยู่ดอก อันนี้มื้อวานนี่เก็บออกไปแล้วเนาะ
ช่วงนี้กำลังเหิมหลายเนาะ
กำลังสิเพิ่ม
ดีเนาะอยู่
มาก
ดีเนาะว่าอยู่กับอยู่นาตลอดนี่วะ
เออมันจังว่ามันบ่ได้ไปทางใดแหละ น้อย <laughs> อยู่แต่นาเพราะมันมี
เอ้าก็ดีหั้นล่ะ
<laughs> มีงัว
อยู่แบบสบายๆ
เออ ก็พอบ่คิดหยังหลายนะคันบ่มีนะ เฮ็ดแต่
เลี้ยงงัวจาก แล้วจากนาก็เฮ็ดสวนบักเขือ
เออผู้มีทานเด้อ ก็เลย
ดีล่ะมีแนวเฮ็ดแนวอันนั้น
บ่มีเงินก็ขายงัวเราตัวได้เงิน
แม่นตั่ว เรา
อืม มันก็ดีครบเดือน
เขาเอิ้นว่าพันธุ์หยังบัดนี้ต้นจั่งซี้
อันนี้ลูกปีศาจแดง
ปีศาจแดง
เออสมบามัน
โอ้ พู้นน่ะ
มันสมบูรณ์
สมบูรณ์เนาะ
แม่มันก็แข็งแรง มันออกมาก็แล่นอย่างเดียวแล้ว
พันธุ์ปีศาจแดงว่าติ
เออ อันนี้ สม1,000
1,000
เออ
อ๋อ
ธรรมดานะถือว่าธรรมดาอยู่บ้านนี่ ตอนแรกมันว่าสม700 800มันมาเห็นนี่นั่น
โอ้เพิ่นได้
เออมัน
ผลงานเพิ่นดีแล้ว
เห็นแล้วผลงานแล้วมันไปขึ้นเอาพันบาทนี่
ขึ้นราคาได้ติ
อืม
พันก็สิมีคนสมอยู่นะเพิ่นสิว่าเนาะ
มันหมอสมน่ะมันบ่ได้ อันนั้นดีเด่นมันซื้อมาก็สิบ่แพงปานใดติหน่อยๆหนึ่งเนาะ
<laughs>
มันแต่ว่ามันมาสมมาเฮานี่มันก็
มันได้ผลแล้วเขาเจ้าก็
เออได้
แม่มันนี่เป็นพันธุ์หยังแม่มันนี่
แม่มันมันไทยใหญ่
ไทยใหญ่
เออพันธุ์ไทยไทยใหญ่
โอ้งัวมีหลายสายพันธุ์เนาะบ่รู้จักเด้ผม งัวเราสมัยก่อนเอิ้นแต่งัวลาดซื่อๆเนาะ
เออมันหน้ามันแบนมันก็ ผสมลูกกระทบของมันออกมานะ
อ๋อ
บักหมอเจ็บนะว่า พันธุ์ไทยใหญ่นะพันธุ์ไทยใหญ่
ไทยใหญ่ติ
เออว่ามันเลี้ยงง่ายได้ล่ะคุณน้อย
บัดนี้พ่อ ครับ
เออมันเลี้ยงง่ายมันกินหญ้าบ่ขี้คร้านกินหญ้า
อ๋อกินดี
เออ มันบ่ขี้คร้านกินหญ้า เบิ่งปากมันเนี่ยปากใหญ่ๆคือปากควายนะ แต่ก็อ้วนง่ายนะ เลี้ยง ยามแล้งก็บ่ค่อยจ่อย
ยามแล้งก็บ่จ่อยติ
เออ เต็มดากเต็มไปเลย
พูดถึงกัน คันเราอยู่กับก็พอเลี้ยงแหล้วงัวเนาะ
อืม
หญ้าเราก็ตัดจากคันไร่คันนาเราก็ไปให้งัวเรากิน
มัน บ่ค่อยเจ็บค่อยป่วยเลยงัว มัน
บัดนี้ งัวก็กินหญ้าก็ขี้ออกมาก็เฮ็ดปุ๋ยใส่ข้าวอีก
อืม
ก็ครบเบิดเนาะ
อืม
ผู้ใดเผาถ่านอยู่หั้นของอ้าวบ่
เออเอาเผา
อ๋อ ครับผมพี่น้องครับผมหลังจากที่นะครับพาพี่น้องไปนะครับไปสัมผัสกับบรรยากาศนะครับวัดทงไฮ่ทงนานะครับอีสานบ้านเฮานะว่าหลังจากที่จากเสร็จสิ้นหน้านานะครับแล้วเพิ่นได้เฮ็ดนะครับประกอบอาชีพหยังนะครับผมก็คิดว่านะครับจะเป็นประโยชน์นะครับหรือว่าเป็นความรู้นะครับ กับวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาหน้านาแล้วนะครับเนาะจังได๋ก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับสบายสบาย Channel นะครับเด้อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ